Morning สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ สวัสดีสาวกบุฟเฟ่ต์อาหารญี่ปุ่น สวัสดีครับ นี่คือส่งตรงจากไฮโซซูชิ รอบนี้ก็เป็นหน้าที่ของผู้จัดการร้านสาขาไฮโซซูชิก็ food tasting คือปกติ ระดับผู้จัดการรองผู้จัดการเชฟใหญ่ ผู้ช่วยเชฟใหญ่ก็ต้องช่วยๆกัน food tasting อย่างน้อยต้องเดือนละหนึ่งครั้งนะครับ วัตถุดิบต่างๆที่มีอยู่ในร้าน มั่นใจว่าดีอยู่แล้ว ก็ต้องผ่านขบวนการช่วยกันชิม ช่วยกันกิน ช่วยกันเช็ค หลากหลายของร้านอาหารที่เราต้องช่วยกันนะครับ รสชาติอาหาร ความสด มีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไง คือยิ่งระดับหัวหน้าเชฟทุกๆตำแหน่งแหละครับ จะช่วยๆกันเชฟช่วยๆกันดู รสชาติคงเดิมไหม วัตถุดิบเป็นยังไง มารอบนี้ยังไง คือคิดว่าเราต้องช่วยกันทุกๆด้านทำให้ดีที่สุด ด้านการบริการ อาหาร แม้แต่ราคาวัตถุดิบที่เข้ามาที่เราขายอยู่ณวันนี้จุดนี้เรากล้าพูดได้เลยว่าบุฟเฟ่ต์1,070 บาทเน็ตที่ไฮโซเนี่ยราคาไม่ได้สูง แต่ขบวนการขายเราจะรอดได้ เราจะอยู่ได้ลูกค้าจ่ายไม่แพง คอนเซปต์ของเราคือพนักงานโอเค ตัวร้านอยู่ได้นี่คือ ต้องอยู่ในขบวนการที่ดูแลให้ดีจริงๆครับทำยังไงใช้วัตถุดิบให้คุ้มค่า การรักษาอุณหภูมิตู้เย็น เพื่อให้เกิดความเสถียรในการใช้วัตถุดิบได้ทุกส่วนทุกชิ้นให้เกิดผลดีเพื่อเราจะอยู่คู่กันไปนานๆ